วันนี้จะให้พี่โจ้ร้องเพลง
เพลงอะไร
วันต่อวัน
เช้าวันใหม่ ตื่นนอนคล้ายๆกัน เดินคุยดังทุกวัน รุ่งเช้าตื่นนอนเหมือนกันยังหวานซื่น หวังแค่เพียง ผ่านวันได้พ้นวัน มีชีวิตถึงวันรุ่งเช้าตื่นนอนเหมือนกันยังหวานซื่น ชีวิตหนึ่งพ้นวันคืนหนึ่งก็ดีใจ คิดปีนป่ายตามฝัน สุดทางได้แค่นี้ เท่านี้ก็เพียงพอ ในพ้นไปวันวัน หนึ่งคืนซึ่งอีกวัน มีชีวิตได้เจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถตู้คันเก่า กินเหล้าก็ที่เก่า แวะคุยเพื่อนเก่าๆ ชีวิตโอ้ย จริงๆมันขึ้นรถเมล์นะแต่เราขึ้นรถตู้เราก็เลยไม่ขึ้นรถเมล์
อ๋อ ไม่ใช่อาจารย์ไข่ มาริวาน่าเนี่ยเยอะมาก
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้เธอนั้นเงาบ้างหรือเปล่า
ก็ชอบเพลง บางหรือเปล่า
ฝากใจถึงข่าว นี่จริงๆเพลงนี้ได้ฟังตั้งนานแล้วเพลงนี้แต่ว่า
มีคนเอามา cover แล้วนะ พี่แบบ
รู้สึกชอบ
เพิ่ง
ตอนแรกว่าจะส่งให้อีกแหละแต่ว่าคิดว่าอีกคงไม่ฟังมั้ง
ไม่ฟังได้ไงพี่ช่วงนี้กำลังบ้าเพลงนี้อยู่เลย
เลย
พี่ไม่รู้จักกันซะแล้ว
ก็เพลงนี้เป็นจริงๆคนที่ร้องคืออาจารย์ไข่เนี่ย มาแจมเฉยๆ
นายกำลังโตสองคน น่ารักสุขสนเหมือนลิง มีแม่ที่มองไม่เห็นโลกในความจริง เด็กน้อยช่างคิดช่างฝัน ทุกวันมีแต่เรื่องราว แม่ต้องเท้า คำคำกันไป
We wish you a Merry Christmas.
We Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ร้องได้แค่นี้นะ
I love อีกชลที
แล้วไง
ชนละทีบทีบไอ
ไม่ใช่ยังปอดปอด
เอาอันนี้ ฮะ อ่ะเนี่ยก็ปอดปอดอ่ะมันเป็นของบอยสเก๊าป่ะ
ปอด ไส้ตับม้าม
ใช่ป่ะ ฮะ
ใช่ใช่
เจอกี่ครั้งก็ยังตาบอด คิดแล้วยังตาบอด ชนทุกครั้งเลย
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ก็ไม่ก็เจอกี่ทีก็ตาบอดเหมือนเดิม
ใช่ไม่เห็นเปลี่ยนเลย เนี่ยทำไมต้องสูดน้ำลายเวลาพี่โจจะเล่นเพลงอะไรอ่ะ
ลองอะไรมันขึ้นยังไง
เดี๋ยว เคย
คือ
คีย์ไหนอ่ะเคยกะปิ
เจอแต่
เคยมีใครสักคน ได้บอกฉันว่า เวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นแล้วบีบมันไว
มัน้เดี๋ยวนะ คอร์ดอะไรอ่ะ
บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมัน
อะไรไม่ถูกป่ะ
<laughs> สั่น
มันต้องมันไม่ได้
ไม่ได้ช้อม
รู้ว่าไม่ได้จับไม่ได้จับว่า
ไม่ได้ช้อมมา
คอร์ดอะไรบ้าง